เพลงให้ถูกก่อนนะคะ ร้องผิดนะคะ
เราไม่เสียเวลาต่อนะเขามีคน
โทษนะครับโทษนะฮะขอย้อนยุคหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
คือ พี่กับกันเนี่ยคุยกันแล้วนะครับตกลงกันแล้ว นดไม่สามารถเซ็กซี่ได้จริงๆครับพี่เชื่อ
เดี๋ยวแล้วตะกี้อะไรให้ซิลวี่ร้องอยู่คนเดียวเต็มมาเหลือ
คือ
อย่าว่าพี่น้องไม่เอา
โอ้ ล้อเล่น
เขาอุตส่าห์เปลี่ยนทรงผมเอาดอกไม้มาติดเลยนะแบบเพื่อมีความเปลี่ยนแปลงที่แบบให้ทุกคนได้มองได้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปมาก
เดี๋ยวพี่นกสวยไหมคะทุกคน แค่นี้ก็จบมา
ถามอย่างนี้ดีกว่ารถเซ็กซี่ไหมครับ
เซ็กซี่ อีกรอบหนึ่งโน้ต เซ็กซี่ ซิวี พี่กัน
นี่ยังพอเชื่อถือได้อยู่นะ
ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เฮ้ยของเขาดีจริงๆอ่ะ
คือของจริงมันไม่ต้องเตรียมไง ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อะไร
แฟนคลับที่นี่เขาห่วงโดยเฉพาะป้ายไฟเนี่ยนะฮะเราอาจจะเห็นป้ายไฟแล้วมีคอนกเสียบอยู่ข้างในนั้นก็ได้
ไม่คือไม่พี่นุชเข้าใจนะคะว่าพี่คิดยังไงคือสำหรับนุชอะพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เขารู้ตัวอยู่แล้วคุณจะกลัวแบบคนสวยๆอย่างเงี้ยอย่างนุชอะไม่เป็นภัยเลย ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าว่าตัวเองอย่างนั้นเลยนะไม่เป็นไร
คือต้องบอกว่า แฟนคลับของนนท์กับซิวี่เนี่ยจริงใจกับศิลปินมากๆเลยนะครับผมครับเพราะว่าเมื่อกี้ถามว่า
นั่นคือแฟนคลับของนาย
เซ็กซี่ไหมฮะ
แฟนคลับของนายต่างหากไม่ใช่ของเขา
เอาเหรอ
จริงๆ
ช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะ ร้องเพลงดีกว่า
คือแฟนคลับของรถกับซีรีส์เนี่ยนะฮะเขาก็พูดอะไรที่มันจริงจังอยู่แล้วนะครับเขาไม่มานั่งอวยอย่างนี้หรอกนะมีแต่แฟนคลับของกันนี่แหละนะ พยายามจะช่วยเหลือนะ
ที่ว่าแฟนคลับเราสองคนเนี่ยรวมกันประมาณเท่าไหร่
เอาน้ำหนักหรือว่าอายุ เอาน้ำหนักหรือว่าอายุ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กันอย่าจับอย่างนั้นสิ
พี่โน้ตเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วยัง หยุดเซ็กซี่แล้ว เอาเสื้อขึ้น
เอาขึ้นมาขึ้นเถอะ
ต้องบอกว่าหมดเวลาของสองคนนี้แล้วนะครับ
ครับผม
เอ้าสิหมดแล้ว
ไปแล้วเอาเชิญ
เดี๋ยวเจอกันต่อบ๊ายบาย
เจอ
จริงๆจริงๆพวกเราไม่ได้อยากจะออกมาหรอกนะแต่ตะกี้การถามว่าเฮ้ยออกไปยุ่งมีไหม
ครับผม
ไปกันเถอะ
ครับงั้นขอเสียงตบมือให้กับโน้ตแล้วก็ซูบี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เยี่ยมมากนะครับผม อ่ะของเรายังไงทีนี้
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับแต่เราเชื่อว่าวันนี้นะครับหลายๆคนมาเพื่อที่จะดูน้องกันนะครับ
ไม่ใช่ ดูทุกคนครับดูทุกคนครับผมก็
จริงเหรอนะครับน้องกันต้องเปิดให้เขาดูหน่อยครับมีอะไรเปิดให้เขาดูบ้าง เปิดมา ไอ้ยา มีอยู่แค่นี้เดี๋ยว ทำไมแค่การเปิดแบบซิปออกมันดูแบบตื่นเต้นขนาดนี้
ไม่ คือตะกี้ดีนะรู้ซิปขึ้นไป เลยเนียนให้เปิดอ่ะต่อไปพี่รุ่นเปิดแล้วครับ
คือ ถ้าเป็นพี่รุ่นเปิดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเปิดแค่เสื้อเนี่ยรับรองคนไม่กรี๊ดมันธรรมดาไปมัน
ทำไม
เดี๋ยว ครับข้างหน้ามีท่านผู้มีเกียรติเยอะนะครับเราไม่ควร
ครับผม คือเราอยากจะ entertain ให้แฟนๆได้มีความสุขกันนะครับ
ขออภัยนะครับขออภัย ครับผมครับ
ก็ อย่าถือสากันนะครับผม
นะไม่เป็นไรเนาะเนี่ยอ่ะนะครับเรามาสนุกกันบ้างดีกว่า
อ่ะ ดีครับพี่
ลุกขึ้นหน่อยได้ไหมอ่ะคนที่นั่งอยู่ ลุกไม่ไหวเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับ ขอเสียงมือก็ได้แค่มือก็ได้ขอดูสูง หนึ่งสองสามไปเลยสูงหน่อยข้างๆก็มีส่วนร่วมได้นะครับ เอาไม่หายไปแล้ว รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยจะอยากได้ของที่สูงยังไงเธอขอลองดู ขอเสียงดังหน่อยแล้ว รู้ว่า เรา รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้มันไปไม่ได้ แต่คำว่ารัก ฉันตามหัวใจ ช่วยกันหน่อยนะ แต่อยากไปเจอเธอ ที่ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักเท่าไหร่ อยากรักก็ อยากให้เธอเป็นเพียงแค่ในความรัก ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เพียงแต่ไกลจากเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอต้องไม่ว่า แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มกับใจ ใช่ไหม ที่ฉันไม่เชื่อ แต่คำว่ารัก ฉันทำตามหัวใจ ช่วยกันได้เกิดมาเจอเธอ ขอบคุณมากครับสุดยอดเลยครับ ยังไงจะลองดีสักวัน อยากรักต้องเสี่ยง อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ฝากเป็นคนสนใจ แต่จะเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอไม่ว่า กัน เอาทุกคนมาไหม ว่า ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักต้องเสี่ยง อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากปล่อยสนใจ กลายเป็นเพียงใดก็ดี กว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอไม่ว่า กัน มาต่อกันไปดีกว่าขอเสียงกับสองสาวอีกหน่อยแล้ว เอามาตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย เอาน้องเซ็กซี่หน่อยนะเซ็กซี่หน่อย เราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ขอบคุณมากครับ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ฉันไม่เคย รักคนที่เขาไม่ รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ รู้ได้แค่ไหนจะได้ใจจะใครสักทีอยากเป็นคนที่ถูกรัก ที่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ใครสักคน เธอ แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน ความหวังมีทั้งในใจฉัน ผิดหวังมาอย่างนั้น ได้ดีอย่างไร สุดท้ายถ้าเธอไม่มอง ฉันยังไม่ใครตรงกัน
ชูมือขึ้นมาทุกคนขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ทุ่มเทให้ไป อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ขอได้ไหม ที่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ ช่วยสบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ อยากฉันรัก เอาขอเสียงคนน่ารักได้ไหมครับผม แต่ว่าเราคงต้องโดดไหม โดดซะหน่อยดีกว่าป่ะ ไม่มีใครโดดกับเราเลยสักคนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแค่ดูก็สวยแล้วนะครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งกัน one two three อยากเป็นคนที่ถูก อยากเป็นแค่ใครสักคนที่มีความหมายช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ขอได้ไหมอยากเป็นคนที่เธอรัก อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ ช่วยสบตาฉันแล้วช่วย บอกเธอจะรักกันได้ ฉันรักเธอ
โอ้เย่